เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กลับมากับ MeenKub กันอีกแล้วใน Soul Huntress อีกแล้วนะครับไม่ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกมนี้เพราะผมพักไปช่วงนึงนะครับเพื่อทำการฟาร์มแล้วก็บวกกับ <coughs> อย่างได้มีเกมใหม่ๆลงไปด้วยนะครับผมอ่ะ Soul Huntress ยังไม่ลืมนะยังไม่ลืมยังมาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมฟาร์มของมาเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วนะครับผมกับดาบเนี่ยเป็นดาบที่เลเวล 20 เรียบร้อยนะครับก็ธนู 20 แล้วก็เกราะ 21 นี่เป็นเซตล่าสุดที่ผมใส่เลยนะครับในตอนนี้ซึ่งก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็บวกกับตัวของผมเนี่ยนะครับได้ทำการอัพตัว skill อันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวของ Crown of Cinder เราจะมีช่วงเวลาการใช้งานมากยิ่งขึ้นหรือว่าตัวมงกุฎตัวนี้นี่เอง <coughs> นะครับโอเคเรามาเคลียร์ด่าน Evershade Crack กันดีกว่านะครับท่านผู้ชม Evershade Crack ที่เราทำการพลาดพลั้งไปในครั้งที่แล้วครั้งนี้ผมต้องผ่านให้ได้จริงๆมันก็ผ่านได้เลยในตาที่แล้วนะครับแต่เราไปพลาดตอนท้ายนิดเดียวเองแหมโอ้โหนะครับโอเคการเสียเวลามาเริ่มกันกับ Evershade Crack ในระดับความยากที่ 5 กันเลยครับท่านผู้ชม แหมไม่ได้เล่นเกมนี้มาพักหนึ่งเหมือนกันลง channel นี่มาเปิดมาต้องฟันครับเคลียร์มอนโอ้โหป๊อปป๊อปป๊อปนี่สังเกตว่าดาบผมนี่แรงมากนะดาบเลเวล20 นี่แรงขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมไม่ฟาร์มแล้วหลังจากนั้นก็แบบติดมากยิ่งขึ้นเลยนะครับก็คืออีพวกลูกตาหลังจากวันนั้นที่เราพลาดพลั้งกันไปนะฮะทำให้เหมือนเป็น PTSD หรือไงไม่รู้ทำไมกูถึงมาตายกับมันบ่อยเหลือเกินนะฮะ เฮ้ยทำไมจังหวะนี้มันจะลุมอะไรเยอะขนาดนั้นล่ะเฮ้ยเฮ้ย เคลียร์หน่อยไหมอ่ะโอ้ ฝีมือการเล่น <coughs> เรียกว่า drop ลงไปหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจ <coughs> แต่ช่วงนี้นี่ติดโรนินพินเป็นพิเศษเลยฮะโรนิน The Last Samurai นี่ผมเราสนุกมากนะครับเกมนั้นนี่ชอบมากเลย ไม่บอกว่าชอบท่านผู้ชมก็คงรู้นะครับเพราะ ลงเกมนั้นนี่บ่อยมากนะช่วงนี้ <laughs> น้องโทเมะน่ารักมากครับ นี่เลย stun เข้าไปวงปุ๊บฟ้าเชี่ยย่าย่าย่าถอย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 นะครับจังหวะนี้เราจะไม่เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วตอนนี้ผมต้องผ่านให้ได้นะครับแล้วเราจะได้ไปด่านถัดไปกันสักทีสำหรับเกมนี้นะครับท่านผู้ชมรอมานานแล้วผมว่า ไม่ ย่าสวยครับ ตันไปวงพิษครับไปไปไปปาดปาดย่าลบลบลบก่อน <coughs> ยิงงูยิงงูยิงงู ค่อยมายิงธนูนี่ยิงธนูยิงธนู ปึ๊บเปิด Cloud Cinder ครับฟันไปสวยงามครับติดไฟตายสวยเฮ้ยปุ๊บสวย stun มาอย่าง stun มาสามารถเข้าไปสวย stun เราพิษดิรออะไร กวาดทั้งมอนกวาดทั้งหมดกวาดเกลี้ยงกวาดเกลี้ยงเรียกว่าเวลากินข้าวแบบนี้กวาดเกลี้ยงจานนี่นี่นี่สวยงามครับ โอ้โห <coughs> ไปต่อกันเลยครับ keep going keep going แล้วเชิบเพิ่ม stun โอ้นี่แหละเอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกครับไม่ได้กินนะระบดเนี่ยตาพี่ดีมากนะครับเรียกว่าตานี่โคตรดี ตาดีมากมายไก่กองฮึบตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาระวังดิผมว่าเออสวยฮึบย่อย่อสวยครับ นี่หลบดีรออะไรแล้วอุ้ยแยมมุมเพิ่งเห็นมันมีแมงมุมด้วยนะครับ <coughs> ตอนผมฟาร์มผมไม่มาเล่นไม่ได้มาเก็บด่านนี้เลยนะครับบอกก่อนนะฮะคือเป็นการแบบว่าเก็บอะไรเก็บแบบว่าความตื่นเต้นมาเล่นในตอนที่เล่นใน YouTube แบบว่าอัพคลิปเท่านั้นนะฮะก็เลยไปฟาร์มแต่ด่านอื่นอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมก็เลยไม่เห็นว่าผมเนี่ยมีการเล่นหรือว่า ท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมยินดีนะครับให้แบบว่าเล่นด่านไปเลยไปได้ไกลถึงไหนแล้วค่อยมาอัพลงก็ได้นั้นก็โอเคนะครับคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนี่ level up เลยครับเวล20เลยทีเดียวเชียวโอ้โห นะฮะ นี่ว่าดีมากนะครับเรานี่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจากวันแรกที่เล่นไม่ค่อยเป็นตอนนี้เราเข้าออกเป็นจังหวะดีขึ้นเยอะนะครับผมว่านี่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 ฟันเข้าไปติดกำแพงนี่ ไปครับ stun ไปหนึ่งทีฟาดฟาดจ้าจ้าจ้านะครับ <coughs> ส่วนเซตอุปกรณ์ผมว่าผมนี่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วแหละผมว่านะผมน่าจะใช้เซตนี้ไปยาวๆเพราะรู้สึกว่าเซตนี้นี่ดีสำหรับผมมากนะครับ อาวุธที่มันแนะนำในตัวละครผมเห็นละแต่ว่านะครับผมรู้สึกว่าเซตนี้ที่ผมจัดมาเองเนี่ยผมว่าโอเคที่สุดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอุปกรณ์การใส่ rune อะไรเงี้ยต้องเปิดไม่ใช่ต้องเปิดต้องปรับอีกสักหน่อยนะฮะนี่ฟันไป โอ้ย เยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน มาดิ stun วงใหญ่ไปไฟพิษจุ๊บปุ๊บฟุบฟุบไฟพิษมีทุกธาตุนะฮะเปิดแค่พิษอย่างเดียวย่าย่าสวยครับ พอไฟก็ Cloud Cinder ไง มา <coughs> มานี่ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ยิงยิงเดี๋ยวเราลากไปวงใหญ่ๆดีกว่าเราใช้ stun ทีเดียวนี่ stun สวยครับ อุ้ย ธนูสวยครับ Cloud Cinder เปิดมาฟันสวยตายฮึบฮึบสวยย่าย่าลบสวยครับไม่โดน โอ้ยโอ้โหไม่เห็นต้นไม้บังเมื่อกี้ สวยงามครับ นี่นี่นี่สวยตีตีสวยย่าย่า นะครับจังหวะนี้ ตรงนู้นตันไปสวยครับปรุงพิษมาด้วยสวยตีตีตีเคลียร์ตัวใหญ่เคลียร์ตัวใหญ่ตีไปหนึ่งที ลูกฟาดไปเชื่อย่าย่าฮึบฮึบ <coughs> ฟันไปครับ เราจะเคลียร์มอนตามทางเดี๋ยวบุกฝ่าป่าดงเข้าไป เพื่อผ่านด่านนี้เอเวอร์เชดย่าย่าย่า ตีสวยงามครับ โอเคจังหวะนี้แต่ไม่เปิดแต่ว่ามีตัวนี่มีตัวอยู่มีตัวอยู่นี่ฟันฟันฟันง้างยังไม่ง้างอ่ะ แต่เข้าไปลูกลบ มาดิมาดิสวยงามครับได้ rune อะไร คูดาวอุ้ยระเบิดระเบิดถอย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  stun มันก่อนก็ได้ stun มันก่อน stun มันก่อนเออ stun มันก่อนมันน่าจะตายเพราะพิษ ตายไหมมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งรอดยิงได้ไหมสวยงามครับ พิษก่อนเอาพิษก่อนเอ้ยเข้าไปตีพิษก่อนสวยงาม ชึบชึบสองทีตายสวยครับตัวระเบิดมาตัวหนึ่งถอยก่อนถอยก่อนเล่นแบบเข้าออกแบบมีจังหวะและสัญชาตญาณ เดี๋ยวนี้ สัญชาตญาณเพิ่มเลเวลมาเยอะมากนะฮะ <coughs> ตานี่มองตัวระเบิดไปก่อนเลยนะมันทำเราตายได้ใน 2-3 บึ้ม บางทีบึ้มเดียวก็ตายแล้วนะฮะถ้าของไม่พร้อมนะถ้าไม่ได้ฟาร์มมาไม่ได้อะไรมาผมบอกเลยบึ้มเดียวตายนะอย่าง part แรกๆที่เราโดนกันไปนะฮะ ย่ามาลุยดิรออะไร stun ไปวงพิษครับปุ๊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 บ สูตรนี้ใช้ได้แน่นอนครับใครที่เพิ่งมาเล่นนะผมแนะนำเลยว่าอุปกรณ์3อย่างนี้นี่ผมว่าถ้าเป็นสายเดียวกันนะครับแบบลอยตีดูดเลือดลอยตีดูดเลือดเนี่ยโอเคนะแต่ถ้าใครที่เล่นแบบมี skill ทักษะการแบบว่า gameplay เยอะกว่าผมสามารถใช้อย่างอื่นได้นะครับอุปกรณ์มันมีเยอะแยะนะเกมแต่ผมใช้3อันนี้เพราะว่ามันให้ผมเล่นง่ายมากเลยนะครับนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวฟรีเลยฮะฟรีใช้ฟรี ปุ๊บไปดูเก็บเลือดได้เห็นอย่างนี้เห็นเข้าไปแลกเพราะว่าไปเก็บเลือดนะ <laughs> เห็นมัน drop ไม่ใช่หรอกยิงนูยิงนูยิงนูยิงยิงโอเคถอยมาถอยมาถอยมา ใช้คุ้มใช้คุ้มท่านี้ใช้คุ้ม ถ้ามัน cooldown นานใช้ทีต้องใช้คุ้มฟันไปดิรออะไรอู้ โอเคอันตรายอันตรายเปิดไฟเปิดไฟมันมืดมันมืดเปิดไฟหน่อยนี่ นี่ไงสวยปุ๊บรอ cooldown ก่อนมันต้องมาวงเยอะปุ๊บเข้าไป โดดเข้าไปปุ๊บปุ๊บสวยสวยงามสวยงามอลังการอลังการมากตัวนี้อลังการสุด โอเคสวยงามครับหลบมาหลบมาตีตัวหลังตีตัวหลัง support มันเนี่ยสองทีก็ตายแล้วหลบมาสวย ตีตัวเล็กเคลียร์เคลียร์ทีนิดเคลียร์ทีนิดอีกตัวพีทสวยตีฮึบหลบสวยครับพิษ stun สวยฮึบย่อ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 พิษไฟไฟฮึบ ยิงพิษเหรอยิงเหรอ ไอของตัวอื่นนี่ drop เยอะจังเลยนะฮัลโหลเดี๋ยวนะผมเคลียร์ของก่อน พวก Ritual Dagger นี่ drop มาจนแบบว่าเต็มกระเป๋าหมดเลย นะครับผม เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนโอเค แล้วก็ตัวดอกไม้นี่ก็ drop ทิ้งมาหน่อยนะคือผมไม่แน่ใจว่าจะเก็บเพชรถึงในการปลดล็อกตัวละครหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามลองเก็บดูเผื่อได้ปลดตัวใหม่ๆมาให้ผู้ชมดูนะครับว่ามัน gameplay มันเล่นยังไงนะฮะย่าย่าย่าสวยครับ ยิงนูไปเลยเฮ้ยยิงตัวนี้สิยิงยิงโอ้โหข้างบนมันเราถอยดีกว่า สมรภูมินี้เราเสียเปรียบนะครับเราต้อง เรียกว่าอะไรหลบมาด้านนี้หน่อย stun ไปวงพิษนี่เคลียร์ตัวเล็กก่อนเคลียร์ไม่ใช่เคลียร์ตัวเล็กเคลียร์ตัวใหญ่พวกนี้ก่อนนี่ครับแล้วเราเข้าไปตีพวกพิษพิษมันบางแต่มันตีระยะไกลแล้วมันรวมกันแล้วมันน่ารำคาญบอกมันแรงมากนะมันแรงมากนี่ไง ตีเข้าไปดิต่ออะไร อุ้ยบอสแล้วเหรอไหวมาก เฮ้ยตัวตลก ตัวตลกกูเจอมึงแล้ว จะยิงไม่ได้ยิงตัวลงก่อนลงก่อน ยิงละสวยงามครับหลบได้ถือว่าดีเคลียร์มอนเคลียร์มอนตัวไหนตัวไหนตัวนู้นไม่ใช่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ไม่มีไม่มีไม่มีหลบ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  ตันไป ตีตีตีมันน่าจะเก็บไปใช้กับมันวะเฮ้ยเจอมาละโอ้โห อยู่ไหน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 วะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เฮ้ยโอ้โห อันตรายอันตรายอันตราย บันไลละบันไลละเดี๋ยวผมหลบก่อนผมหลบก่อนผมหลบก่อน เราจะไม่ยอมโดนตีง่ายๆนะเพราะเราไม่มีขวดเลือดใช้ skill ปึ๊บมีตัวไหมหายไหมมี หนึ่งตัว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกแค่นิดเดียวท่านผู้ชมผมว่าไอ้นี่แหละไอ้ที่วิ่งวิ่งเนี่ยไอ้ที่วิ่งวิ่งเนี่ยอีตัววิ่งวิ่งเนี่ยตายซะสวยงามครับโอ้โหได้ Hunter Grab มาเรียกว่าอะไรอะ เลเวล21เท่ากันแล้วแต่ของเรามีสีนะครับมีสีนี่คือของดี <laughs> ในเลเวลนั้นนะในเลเวลนั้นนะ เรียบร้อย โอ้ชนะแล้วเหรอเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ นี่เราชนะด่านนี้แล้วโอ้ยัง ก็คิดอยู่ว่าตัวลูกตามันไปไหน โจทย์เก่าพี่ที่ทำเราตายในด่านที่แล้วมันจะหายไปได้ยังไง ฟันไปฟันไปฟาดฟันนะฮะฟาดฟันได้รู้เลยมา crit chance สวยครับ อัตราการติด crit นี่ก็ดีอยู่นะผมว่าแต่ว่าถ้าเราแรงกว่านี้ได้นี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่า ตันเลยอุ้ยมันตันไม่โดนหรอมันตันแล้วมันตายแน่เลยเคลียร์ทีนี้ก่อนเคลียร์นี้เข้าไปฟาดฟาดสวยครับถอยอย่าจังหวะนี้เราจะไม่เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราจะไม่ประมาทแรงสิ้นนะครับเราจะใช้ธนูเลย <laughs> นะครับเข้าไปปุ๊บบงพิษสตันไปปุ๊บเรียบร้อยเคลียร์มีอีกมีอีกนี่ครับมีอีกมีอีกยัง โดนไปดิตัวระเบิดตัวระเบิดหลบตัวระเบิดดีๆสวยครับ มอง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 โอเคตัวระเบิด2ตัวนะเคลียร์ตัวนี้ก่อนเคลียร์ตัวนี้ก่อนเคลียร์ได้อยู่โอเคระเบิดมาระเบิดมาเรามันตายเรามันตายเรามันตายแล้วเราเข้าเลย กลัวอะไรเราระเบิดหมดแล้วจังหวะนี้ <coughs> พวกตัวตีใกล้มันก็แค่มอนธรรมดานี่โหเรียกได้ว่าขิงเลยระเบิดหมดนะฮะ นี่ มีกี่ตัว เราตัวยิงก่อนนะ ลูกตามันน่ารำคาญกว่านะฮะ เอ้ยมันมีเสริมอยู่อีกตัวนึงเกือบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันหลอกเรามันหลอกเราให้เราตายใจนะฮะ หลอกให้ตายใจอ่ะนี่ลูกตาหมดแล้วนี่ลูกตาหมดก็ไม่เหลืออะไรแล้วสองตัวนี้เคลียร์ง่ายมากฮะ พวกนี้ตัวที่แรกๆคือเราผมกลัวตัวใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเจอมันเยอะๆนี่ก็น่ากลัวอยู่แต่แบบหลังๆคือแบบเราอ่านการเคลื่อนไหวมันได้โอ้โห เรียกได้ว่าฟาร์มของมาอย่างเพียบพร้อมแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีทำให้เราผ่านด่านนี้ง่ายได้โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผู้ชม การเสียเวลาผมว่าเราไปด่านต่อไปได้นะครับกับด่าน นะครับอะไรเนี่ย Shade Peak Shard Shard Peak Route นะครับในระดับความยากระดับ 5 ไปกันเลยครับผมว่าเราสามารถเคลียร์ได้ถ้าด่านนี้ไม่ยาวมากโอ้โหดูทรงด่านนี้น่าจะยาวน่าดู ตันไปเลยครับ ระเบิดอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเฮ้ย สวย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 ถอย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  สัญญาว่าตานี้จะไม่มีการพลาดพลั้งแน่นอนนะฮะมาเอาใหม่ตั้งใจเมื่อกี้คือขึ้นไปแล้วแบบเนี้ยครับจังหวะอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้จอยสติ๊กผมจะหลุดนะฮะถ้า แน่ใจ เฮ้ย เฮ้ย ถอย <laughs> โอ้ my god <coughs> ก็นะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เราต้องไปฝึกวิธีการหลบหลีกอะไรอย่างนี้ให้มันดีก่อนแล้วผมก็ไปฟาร์มให้มันโหดๆเลยแล้วมันจะลุยด่านได้แบบรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ <laughs> พูดอย่างนี้ทุกครั้งแหละแล้วสุดท้ายก็มาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับMeenKub ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย รอคลิปหน้าได้เลยครับ